กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งอยากได้สูตรการหมักเหล้าภายในเรือนจำนะครับเขาอยากรู้นะแต่ต้องบอกก่อนนะครับถ้าฟังเสร็จอย่าไปทำตามเป็นอันขาดนะครับมันอันตรายนะ ก่อนที่จะไปฟังนะครับผมจะชี้แจงให้เพื่อนๆฟังนะครับพอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่าถึงเรื่องผีนะครับพอดีมีคนถามมาว่านะครับผมเป็นอะไรกับอาจารย์ยอดนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยผมเนี่ยนะครับ ศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์ยอดเลยก็ว่าได้นะครับฉายาของผมก็คืออาจารย์ใบนะครับไม่ใช่ใบธรรมดาด้วยนะครับใบเขียวก้านแดงชุมพรแฮไม่ใช่นั่นมันใบกระท่อม ผมไม่ได้เป็นอะไรกับอาจารย์ยอดนะครับอำเล่นเฉยๆหยอกหยอกอาจารย์เขาเล่นนะครับนะ ก็มาฟังกันเลยนะครับสำหรับสูตรการทำเหล้าหมักภายในเรือนจำนะครับหลักๆเขาก็จะใช้ผลไม้นะอย่างเช่นนะครับนะแอปเปิลนะหรือว่ากล้วยนะครับหมักกับน้ำตาลประมาณนี้นะครับนะแต่สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับมันไม่ใช่ผลไม้นะครับมันเป็นขนมหวานนะเขาใช้ขนมหวานในการหมักนะครับนะวิธีการหมักง่ายๆเลยนะครับนะเขาจะใช้นะครับถั่วแดงนะถั่วแดงที่ต้มน้ำตาลนะครับนะที่เป็นของหวานนะครับให้นักโทษกินตอนเที่ยงนี่แหละเขาจะแอบนะครับตักไว้เขาจะแอบนะครับซ่อนไว้นะครับนะเพื่อที่จะนำไปหมักเป็นเหล้านะเป็นแอลกอฮอล์ไว้ดื่มนะครับนะวิธีการทำนะครับเขาจะตักเอาเฉพาะถั่วแดงนะครับนะ ไม่เอาน้ำตาลนะครับนะแล้วเอาถั่วแดงเนี่ยไปใส่ขวดหรือว่าใส่กระติกน้ำนะครับนะแล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทนะครับทีนี้นะครับนะระหว่างการหมักเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ7วันนะครับนะขั้นตอนตรงนี้นะครับเขาจะต้องหมั่นไปเปิดนะไปเปิดเพื่อที่จะระบายแก๊สออกนะถ้าไม่เปิดนะครับนะมันจะระเบิดทันทีนะครับนะใช้เวลาหมักประมาณ7วันนะครับนะเขาก็จะได้ถั่วแดงที่มันเริ่มเปื่อยเริ่มเน่านะครับมันจะมีลาขึ้นมาด้วยนะครับนะเป็นคราบเล็กๆอยู่บริเวณผิวของนะครับหน้าถั่วแดงนะเรามองลงไปนะครับในขวดเราก็จะเห็นเป็นเหมือนเชื้อรานะครับทีนี้เขาก็จะเติมน้ำนะครับเติมน้ำให้เสมอกับปริมาณถั่วแดงเลยนะครับนะแล้วเขาก็จะใช้วิธีการช็อตนะการช็อตก็คือนะครับการเอาสายไฟนะครับแล้วก็ต่อกับด้านช้อนนะครับ ใส่ลงไปในขวดหรือว่าใส่ลงไปในนะครับกระติกน้ำที่เขาใช้หมักถั่วนะครับแล้วก็ช็อตให้น้ำมันร้อนนะครับนะแต่ถ้ามีน้ำร้อนนะครับเขาก็จะใช้น้ำร้อนไม่จำเป็นต้องไปช็อตนะครับนะใช้น้ำร้อนเติมลงไปให้เสมอกับถั่วเหมือนกันนะครับนะแล้วก็หมักทิ้งไว้อีก7วันนะครับนะหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะนำมากองนะครับนะนำมากองประมาณนะครับ 2-3 รอบนะกองรอบแรกนะครับน้ำมันจะขุ่นนะมันจะมีฝุ่นของถั่วนะครับซึ่งนะครับเปื่อยนะเขาก็จะทิ้งไว้นะครับทีนี้ฝุ่นของถั่วนะครับหรือว่าเศษถั่วเนี่ยมันจะตกตะกอนนอนก้นนะครับนะแล้วมันจะเหลือแต่น้ำใสๆข้างบนนะครับนะแล้วเขาก็จะเทเอาเฉพาะน้ำใสๆนะครับมันก็จะได้นะครับนะเหล้าที่หมักจากถั่วนะนี่คือวิธีการทำเหล้านะครับจากถั่วนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับนะแต่ไม่แนะนำให้ไปทำกินนะครับคนข้างนอกเนี่ยมันมีตัวเลือกหลากหลายนะครับไม่เหมือนคนข้างในนะเขาก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับในการหมักนะเหล้าจากถั่วนะทีนี้ของมึนเมาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาใช้ในการดื่มแทนเหล้านะครับนะหรือว่ากินแทนเหล้านั่นก็คือนะครับยาแก้ไอนะยาแก้ไอเม็ดเล็กๆเหลืองๆเนี่ยนะครับเขาจะไปเอามาจากแดนพยาบาลนะครับต้องเป็นพวกตึงๆหน่อยนะมีเส้นมีสายรู้จักเจ้าหน้าที่นะที่ทำงานอยู่ในแดนพยาบาลนะครับถ้าได้มาประมาณ20เม็ดนะครับเขาจะใช้ผสมกับนะน้ำอัดลมนะครับซึ่งจะเป็นน้ำโค้กก็ได้น้ำเป๊ปซี่ก็ได้นะครับ1ลิตรผสมกับนะครับ ยาแก้ไอประมาณ20เม็ดนะมันก็จะได้อารมณ์เหมือนกับกินเหล้านะครับนะกินไปก็จะออกอาการตึงๆมึนๆนะแบบนี้ก็สามารถกินได้นะครับนะสำหรับคนที่นะครับต้องการความมึนเมาภายในเรือนจำมันยังมีวิธีที่ล้ำกว่านั้นอีกนะครับในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเขามีการใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับภายในเรือนจำนะเขาจะมีเจลแอลกอฮอล์นะครับแจกนักโทษคนละหลอด2หลอดก็ว่ากันไปปรากฏว่านะครับมันมีคนหัวดีครับเอาเจลแอลกอฮอล์ไปผสมกับน้ำอัดลมนะน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่กินนะครับนะเมาปี้นกันทั้งเรือนจำเลยนะครับนะดังนั้นในปัจจุบันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาห้ามทุกเรือนจำหรือเปล่าแต่บางเรือนจำเนี่ยไม่มีเจลแอลกอฮอล์ในเรือนจำแล้วนะครับนะเขาห้ามใช้เจลแอลกอฮอล์รวมถึงแอลกอฮอล์นะครับชนิดต่างๆนะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO test ขอบคุณครับผม